คนหาปลา คนหาปลาหัวเราะเสียงดังกึกก้อง ถูกของเธอนะพ่อหนุ่ม มันเป็นเกมแห่งการรอคอย โลกรอการให้จากเรา ในขณะที่เราก็รอการให้จากโลก มันเป็นเกมแห่งการรอคอยเลยนะ การตกปลาก็เป็นเกมแห่งการรอคอยไม่ใช่หรือฮะ ใช่ เคยเป็น จนกระทั่งฉันเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้นนี่แหละ แล้วคุณลุงมีความมั่งคั่งอะไรบ้างหรือฮะ ฉันเป็นเจ้าของร้านค้าปลีก เห็นสิ่งที่ฉันใส่นี่ไหม รองเท้าคู่นี้ เสื้อนอกตัวนี้ มาจากร้านของฉัน วัสดุอย่างดี ฉันชอบใช้เวลากับพนักงานของฉัน เหมือนกับที่ฉันใช้เวลากับปลา นั่นคือสิ่งที่ฉันรักและความมั่งคั่งที่ฉันมี แล้วเธอล่ะ ผมไม่ค่อยมีความมั่งคั่งหรอกฮะ คนหาปลาผิวปาก โลกกำลังรออยู่ กำลังคาดหวังอยู่ จากนั้นเขาก็เริ่มพูดขึ้นว่า ตาบอดหรือเปล่าพ่อหนุ่ม ในขณะที่เคาะด้านข้างของเรือเสียงดัง ริชาร์ดรู้สึกเมาเรือขึ้นมาทันที ทั้งๆที่ไม่มีคลื่นเสียหน่อย เขามองคนหาปลาและเตรียมพร้อมที่จะจดลงในสมุดบันทึกของเขา เธอต้องการจะค้นหาไม้หรือ ได้สิ ไม้ นี่ไง มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่รอบๆตัวเธอ เธอนั่งทับมันอยู่ไงล่ะ เขาเคาะเรืออีกครั้ง ริชาร์ดอดสังเกตไม่ได้ว่าเรือลำนี้ดูค่อนข้างเก่าโทรมไปสำหรับผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนมั่งคั่ง ไม่ใช่ฮะ คนจัดสวนหมายถึง คือผมหมายถึง ไม้จากต้นไม้ครับ ผมกำลังมองหาไม้จากต้นไม้ คือผมกำลังหาวิสัยทัศน์ของผมนะฮะ คนหาปลาเปลี่ยนเรื่อง ฉันจะแสดงให้เธอเห็นว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น ถ้าเธอสัญญาว่าจะตั้งใจจับปลามาให้ได้สักหนึ่งตัว ได้สิฮะ ริชาร์ดตอบตกลง พร้อมที่จะจดลงในสมุดบันทึก ถ้าอย่างนั้นเอานี่ไป คนหาปลาดับเครื่องยนต์เรือและยื่นคันเบ็ดตกปลาให้ริชาร์ด เริ่มตกปลาได้เลย ริชาร์ดพูดขึ้นว่า ผมไม่รู้ว่าคุณลุงหมายถึงการจับปลาจริงๆ คุณลุงอธิบายให้ผมฟังไม่ได้หรือครับ ทำไมผมต้องจับปลาด้วยล่ะฮะ เธอควรเริ่มคำถามที่ดีกว่านี้นะพ่อหนุ่ม เหตุผลแรกที่เธอต้องใช้คันเบ็ดตกปลาก็เพราะว่า การที่เรารู้แต่ไม่ทำมีค่าเท่ากับไม่รู้ เหตุผลที่สองก็คือมันใกล้จะถึงเวลาพักเที่ยงแล้ว และฉันก็หิวเสียด้วย ริชาร์ดรับคันเบ็ดมาถือไว้ และจดด้วยมืออีกข้าง สิบสอง รู้แต่ไม่ทำมีค่าเท่ากับไม่รู้ เขารู้สึกว่ายิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ ก็เหมือนยิ่งไม่รู้อะไรเลย เขาจึงตัดสินใจว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาควรจะลงมือทำให้มากขึ้น เขาวางสมุดลงและถาม ผมควรใช้อะไรจับปลาล่ะครับ เธอเลือกสิ คนหาปลายื่นกล่องที่มีเบ็ดตกปลาหลากสีให้ ริชาร์ดเลือกอันที่เขาชอบที่สุด ผมขออันนี้ฮะ คนหาปลาไม่ขยับเขยื้อน เขาได้แต่นั่งมองดูแม่น้ำ ริชาร์ดนั่งรออยู่ชั่วครู่ จึงถามว่า เบ็ดตัวไหนใช้งานได้ดีที่สุดฮะ เฮ้อ ฉันนึกว่าเธอจะไม่ถามซะแล้ว เธอลองใช้ตัวนี้สิ เขาหยิบเบ็ดตกปลาที่ดูเหมือนตั๊กแตนสามขา แล้วนำมาติดกับคันเบ็ด คราวนี้ลุกขึ้นยืน ดึงคันเบ็ดมาข้างหลังอย่างนี้ แล้วก็ สายเบ็ดพุ่งไปข้างหน้า และตัวเบ็ดก็ตกลงไปในน้ำ คราวนี้ค่อยๆดึงสายกลับมา ริชาร์ดทำตาม และก็ต้องตกใจเมื่อสายเบ็ดตึงในทันที เขาออกแรงดึงสายกลับเข้ามามากขึ้นทุกที ในขณะที่เขาต้องการความช่วยเหลือ คนหาปลากลับทิ้งเขาไว้คนเดียว และเดินลงไปห้องพักใต้ท้องเรือ คุณลุงฮะ ริชาร์ดตะโกนเรียกในขณะที่ปลาโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ช่วยผมด้วยฮะ คนหาปลากลับมาพร้อมตะกร้าใบหนึ่ง และดึงปลาขึ้นมาจากน้ำ สวัสดีแซลลี่ ดีใจที่ได้พบกันอีก เขาจับปลาพยักหน้ากับริชาร์ด และตัดสายปล่อยปลากลับลงสู่แม่น้ำ แซลลี่ก็ว่ายหนีไป คุณลุงรู้จักกับปลาตัวนั้นด้วยหรือครับ แค่ล้อเล่นเท่านั้นเอง แซลลี่คือชื่อภรรยาของฉัน ตอนนี้ถึงเวลาทานกลางวันแล้วล่ะ เขาเปิดตะกร้าที่มีแซนด์วิช ผลไม้และของหวานมากมาย ผมนึกว่าคุณลุงจะรับประทานปลาเป็นมื้อกลางวันซะอีกฮะ ไม่หรอก มีคำกล่าวว่ายังมีโอกาสอีกมากรอคอยเราอยู่ บทเรียนของการเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้นก็จบลงตรงนี้ คราวนี้เธอจะต้องทำตามสัญญาที่ว่าจะตั้งใจจับปลาให้ได้หนึ่งตัว แต่ผมเพิ่งจับไปแล้วนี่ฮะ ริชาร์ดทักท้วง ฉันหมายถึงปลาจริงๆ ก๊อกเงินน่ะ ถึงรู้แต่ไม่ทำก็ไม่มีประโยชน์อะไร ริชาร์ดหยิบแซนด์วิชขึ้นมากินหนึ่งชิ้น คุณลุงเริ่มมีก๊อกเงินตัวแรกของคุณลุงอย่างไรครับ ก็อย่างที่บอก ฉันกลายเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น ฉันเคยแต่คิดถึงการหาปลา แต่พอฉันเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น ฉันก็เริ่มคิดเหมือนปลา แต่มันต่างกันนะรู้ไหม ฉันออกตามล่าหาปลาอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้น ตอนนั้นฉันเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย และฉันก็เกลียดงานของฉัน เพียงเพราะว่ามันไม่มีที่สิ้นสุด ไล่ล่าหาลูกค้าตลอดเวลา พอฉันกลายเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น ฉันมุ่งเน้นการสร้างเบ็ดที่ดีขึ้น แน่นอน ฉันสามารถที่จะทำเบ็ดตกปลาที่น่าดึงดูดมากขึ้น เมื่อเธอสร้างสิ่งดึงดูด เธอก็ไม่ต้องไล่ล่าหาอีกต่อไป ฉันจึงลงทุนเวลาของฉันในการสร้างมูลค่า ไม่มีความมั่งคั่งหรอก หากไม่มีมูลค่า มูลค่าเปรียบดังแม่น้ำที่พัดพามาซึ่งความมั่งคั่ง ริชาร์ดจดคำพูดนั้นไว้ในขณะที่เขาฟังต่อ สิบสาม มูลค่าเปรียบดังแม่น้ำที่พัดพามาซึ่งความมั่งคั่ง ฉันมองหาผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ดูเหมือนจะดึงดูดคน ฉันขายเสื้อนอกที่ไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดในขณะนั้น ฉันจึงลงทุนเวลาของฉันเพื่อเรียนรู้ให้มากขึ้นว่าผู้คนต้องการอะไร นั่นย่อมหมายความว่าฉันได้พบเจอพ่อค้ามากมายที่ประสบความสำเร็จมากกว่าฉัน ภายในหกเดือนเท่านั้น ฉันก็มีความรู้และเพื่อนฝูงมากเพียงพอที่จะเริ่มเปิดร้านขายปลีกของตัวเอง โดยที่ฉันเป็นคนเลือกรายการเสื้อผ้าที่ฉันรู้ว่าจะขายดี และทุกๆวันฉันก็เพิ่มมูลค่าให้แก่ลูกค้าและผู้ขายของฉัน ทุกวันฉันจะถามว่าฉันสามารถเพิ่มมูลค่าได้อีกเท่าไหร่ ฉันกลายเป็นคนที่เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจ ร้านประสบความสำเร็จมากจนสามารถขยายสาขาในเวลาต่อมา คุณลุงหมายความว่าอย่างไรฮะ ที่พูดว่าคนที่เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจ คนหาปลาหยิบเบ็ดตกปลาขึ้นมา เธอเห็นนี่ไหม อาจจะดูเหมือนใช้เวลาเพียงห้านาทีเพื่อทำมันขึ้นมา แต่จริงๆแล้วใช้เวลาตั้งห้าปี ทุกๆวันฉันจะคิดทำเบ็ดตกปลาที่ดีขึ้น ออกแบบ ทดลองใช้ และก็พยายามปรับปรุงเรื่อยๆ ริชาร์ดนึกถึงสิ่งที่ช่างประปาบอก หนึ่ง คิดได้ จดไว้ ลงมือทำ ทบทวน ดังนั้น เบ็ดตกปลานี้จึงเป็นงานที่เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจ เพราะมันยังไม่สมบูรณ์ มันจะไม่มีวันสมบูรณ์ เพราะถ้าสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็ไม่สนุก ความสนุกอยู่ที่การลองผิดลองถูก มันก็เหมือนกับฉัน ฉันก็เป็นคนที่เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจ ริชาร์ดคิดถึงสวนของคนจัดสวน และวิสัยทัศน์ของช่างประปา สิ่งเหล่านั้นเป็นงานที่เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจอย่างมาก เขาเพิ่มเข้าไปในรายการของเขา สิบสี่ จงเป็นคนที่มีความเพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจ ตอนที่คุณลุงเริ่มทำร้าน คุณลุงไม่กลัวล้มเหลวหรือฮะ ไม่เลยพ่อหนุ่ม ฉันวางแผนที่จะล้มเหลว เธอต้องวางแผนเพื่อที่จะล้มเหลวด้วยนะพ่อหนุ่ม ไม่อย่างนั้นเธอจะผิดหวังอยู่เสมอ ลองมองออกไปทางนี้สิ คนหาปลาวาดมือไปยังแม่น้ำ คล้ายกับกำลังนำวงดนตรี แม่น้ำสายนี้มีปลานับพันๆตัว เวลาฉันหย่อนสายเบ็ด ฉันวางแผนที่จะล้มเหลวในการจับปลาทั้งหมด ยกเว้นตัวเดียว นั่นหมายความว่าฉันวางแผนที่จะล้มเหลวในอัตรา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัตราการล้มเหลวนั้นกลายเป็น เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าฉันจับปลาได้สองตัว ซึ่งก็ทำให้ฉันได้ผลลัพธ์เป็นสองเท่าสำหรับวันนั้น เมื่อฉันทดลองทำการตลาดแบบใหม่ๆ หรือจัดโปรโมชั่นใหม่ๆในร้าน หรือมีการแนะนำสินค้าตัวใหม่ๆ ฉันจะลงทุนเวลาและเงินด้วยความคาดหวังว่าจะมีอัตราล้มเหลวที่สูงเสมอ และฉันก็ทำให้แน่ใจว่าด้วยอัตราสูงอย่างนี้ ฉันยังสามารถได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับเวลาและเงินที่ลงทุนไป เพราะฉะนั้นยิ่งวันฉันก็ยิ่งได้เรียนรู้อย่างเกิดประโยชน์ คุณลุงเคยได้รับผลตอบแทนที่แย่กว่าที่คาดไว้หรือเปล่าฮะ แน่นอน มันเกิดขึ้นตลอดเวลาก่อนที่ฉันจะเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น ฉันตั้งความคาดหวังไว้สูงมาก และตั้งเป้าหมายไว้สูงเสมอ และก็ต้องผิดหวังเสมอ ยิ่งไปกว่านั้น ฉันจัดการเวลาและเงินตามความคาดหวังที่สูงมาก ดังนั้น นอกจากจะต้องผิดหวังแล้ว เวลาและเงินที่ลงทุนไปก็ต้องสูญเปล่าไปอย่างไร้ค่า ตอนนี้ฉันเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น ฉันก็วางแผนที่จะล้มเหลว เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ฉันต้องประหลาดใจด้วยความเบิกบานกับผลลัพธ์ที่ได้ แต่บางครั้งก็ยังต้องประสบความล้มเหลวเกินกว่าที่คาดคิด แต่ฉันก็ยินดี เพราะทุกๆความล้มเหลวคือโอกาสครั้งใหม่ที่จะทำให้ดีขึ้น ริชาร์ดเกิดแรงดลใจ คนหาปลาล้มเหลวหลายครั้งมากกว่าพ่อของเขาเสียอีก และนั่นคือวิธีที่เขาประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ และเขาก็รู้สึกสนุกกับมันมากด้วย สำหรับคนหาปลา การเรียนรู้คือเกมจริงๆ ริชาร์ดอดที่จะคิดไม่ได้ว่ามีคนเล่นเกมนี้น้อยมาก เป็นเพราะไม่รู้กติกาหรือเปล่า คนหาปลาดูเหมือนจะล่วงรู้ว่าริชาร์ดกำลังคิดอะไรอยู่ เขาพูดขึ้นว่า วางแผนที่จะมั่งคั่งโดยการล้มเหลว เก้าในสิบครั้ง แบบนี้ไม่ว่าเธอจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว เธอก็ยังคงมั่งคั่งอยู่ดี ถ้าเธอวางแผนที่จะมั่งคั่งโดยการประสบความสำเร็จ เก้าในสิบครั้ง ความมั่งคั่งก็จะมาไม่ถึงมือ ยกเว้นเสียแต่ว่าเธอจะโชคดี คนหาปลาบางคนทำอย่างนั้นรู้ไหม พวกเขารอจนกว่าจะโชคดี สำหรับพวกเขามันเป็นเกมแห่งการรอคอยจริงๆ ริชาร์ดเขียนลงในสมุด สิบห้า จงวางแผนที่จะล้มเหลว แม่น้ำเริ่มกว้างขึ้น และกระแสน้ำค่อยๆไหลเอื่อย คนหาปลาเอนหลังพลางยกขาขึ้น และพูดว่า ตอนนี้ฉันมีคำถามจะถามเธอบ้าง อะไรคือสิ่งที่เธอได้เรียนรู้ที่จะทำให้เธอเป็นคนหาปลาที่ดีขึ้น ริชาร์ดกำลังจะตอบ แต่ก็หยุดคิด เขาไม่ได้ทำอะไรมาก นอกจากหย่อนสายเบ็ดและดึงปลาเข้ามา อันที่จริงเขาเริ่มด้วยการหยิบเบ็ดตกปลาผิดตัวด้วยซ้ำ แล้วเขาก็จำได้ว่าเขาถามคนหาปลาว่าเบ็ดตกปลาตัวไหนดีที่สุด และเขาก็จำได้ว่าสิ่งที่เขาเขียนหลังจากที่เขาได้พบเจอช่างทำแว่นตาก็คือ สี่ จงถามแล้วคุณจะได้รับ ผมเรียนรู้ที่จะถามเมื่อผมไม่รู้ครับ เมื่อไหร่เธอไม่รู้ หรือเมื่อเธอไม่อยากจะลงทุนเวลาเพื่อที่จะเรียนรู้กันแน่ โธ่ ผมไม่อยากจะลงทุนเวลานานถึงห้าปีเพื่อที่จะเรียนรู้หรอกนะฮะ แล้วในกรณีเช่นนั้นเธอควรจะถามใครล่ะ ริชาร์ดยิ้ม ผมก็จะถามคนที่เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการหาปลาด้วยวิธีการใช้เบ็ดตกปลานะสิฮะ ถูกต้องแล้วล่ะพ่อหนุ่ม เธอสามารถจะพัฒนาความก้าวหน้าของเธออย่างรวดเร็ว โดยการลงทุนเวลาในเครือข่ายที่มีแต่คนเพียรพยายาม ด้วยแรงบันดาลใจหลายๆคน นั่นคือสิ่งที่คนมั่งคั่งเขาทำกันรู้ไหม โดยวิธีนี้เธอจะได้ลงทุนเวลาในการเรียนรู้ที่จะสนับสนุนสิ่งที่เธอปรารถนาอย่างแรงกล้า รวมทั้งสนับสนุนวิสัยทัศน์ของเธอโดยตรงไงล่ะ ริชาร์ดพยายามที่จะทำความเข้าใจให้มากขึ้น คุณลุงตัดสินใจเป็นคนที่เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจในการสร้างมูลค่า เพราะมันคือสิ่งที่คุณลุงปรารถนาอย่างแรงกล้า และมันก็เป็นวิสัยทัศน์ของคุณลุงด้วย ใช่ไหมฮะ แล้วคุณลุงก็หาคนอย่างช่างประปาเพื่อที่จะสร้างระบบประปาที่ดีขึ้น และคนจัดสวนเพื่อที่จะสร้างสวนที่ดีขึ้น เพราะนั่นคือสิ่งที่พวกเขาปรารถนาอย่างแรงกล้า และเป็นวิสัยทัศน์ของพวกเขาด้วย ใช่ไหมครับ ถูกเพ้งเลยล่ะ แล้วทำไมคุณลุงจึงช่วยผมล่ะฮะ เพราะฉันรู้นะสิว่าใครเป็นคนที่เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจ ริชาร์ดรู้สึกดีกับตัวเอง แต่ยังไม่คลายกังวลใจ จึงถามต่อ ผมจะทำอย่างไรเพื่อที่จะเป็นผู้มั่งคั่งได้ในวันนี้ล่ะฮะ คนหาปลาหัวเราะหึ่ๆ เด็กเก้าขวบสมัยนี้ไม่เหมือนเด็กเก้าขวบสมัยก่อนเลยนะ เขาเคาะด้านข้างของเรืออีกรอบ มองให้เห็นไม้สิพ่อหนุ่ม แล้วเธอก็จะพบกับความมั่งคั่ง เขาเหหัวเรือเข้าหาฝั่ง ซึ่งทำให้ริชาร์ดมองเห็นอู่เรือ